หางน้ำไต่เหรอ อุ้ยกัดไอ้เหี้ยเอ้า โดน ไอโดเหรออุ้ยชะโดชะโด ชะโดชะโดอยู่ชะโด ว่าแล้วมันวูบวาบวูบวาบ มีชะโดดันเข้ามา กัดเป็นหยดยางนะครับ นี่ หยดยางชะโดดันเข้ามาได้ยังไง เป็นชะโดแว้นนะครับ โอเคเราปล่อยมันไป ปล่อยฝั่งนี้ ชะโดครับผม สุดยอดมากครับเป็นนิวหยดยางครับ ครับ พอดีเห็นนะฮะกำลังโอเคครับผมสุดยอดครับ